โอ้ไม่พูดอะไรเลย พูดอะไรหน่อยค่ะคุณพี่
พูดว่า วันนี้จะไปงานตบครับที่พัทยากลาง เราจะไปงานตบที่พัทยากลางกันนะครับทุกคนไปดูกันว่าผมจะเป็นยังไงบ้างวันนี้
รู้ตุด วันนี้เราอยู่กันที่ High Roller นะคะ ที่พัทยากลางมาให้กำลังใจพี่ขวัญตบหน้าค่ะ วันนี้คุณลุงจะชนะหรือว่าคุณลุงจะแพ้ ขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะคะ ขอให้คุณลุงชนะนะทุกคน
ไม่ได้ โอเค ผมยืนไม่ได้ตีคู่ไม่ได้ตีเล็กไม่ได้ Okay. I'm going to hit you on three. One, two, three. And like in boxing, the round's going to be like 10 points for the win. There are going to be three judges. After the three rounds, หลังจากสามยกใช่ไหม ถ้าเกิดว่ายังเท่ากันก็ต้องเล่นอีกใช่ไหม
สอบถามความรู้สึกค่ะ ที่วันนี้มาตบ ความรู้สึกก่อนตบ
หนาว ง่วง หนาวง่วงอย่างเดียว แม่ง หนาวง่วงอยากกลับบ้าน
คิดว่าวันนี้พี่จะชนะไหม
ไม่รู้พี่เปาเขาก็ทำงานทำการบ้านมาเหมือนกัน แต่มันเสมอแล้วมั้ง
นี่นะคะ ดูผ่านจอค่ะ
Same weight exactly, 55 kilos.
เอ้ยเสื้อตัวใหญ่จังอะเหมือนเด็กน้อยเลย เด็กน้อยขวัญชัย นี่
86. Third highest score. Okay, give him a hand for the slappers. And first up on the weight scale
หนาว
หนาวดิ
is
เมื่อกี้
Chai Tananong.
ที่เขาตบได้เท่าไหร่
โอ้ย87เองไอ้เหี้ยเท้าลื่นไอ้สัส
เนี่ย
ช่วยได้จริงเหรอ โอเค
โมโม่เหรอ
เอาแค่นี้แหละ
หรือว่าไปออนเซ็น
ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่เคย เข้าจุด
And for his slap, first slap, Mr. Niwat.
มันห้ามฟังมากเนี่ยนี่เข้าความผมจะต่อยมวยสตรีทมาตั้งนาน ถ่าย เฮ้ยต้องชนะเลยวะ เสมอเสมอ ต้องส่งตัวไปด้านหน้าด้วย นี่กลัวฟาวไม่ถ่ายเลยว่ะ ชอบฟาว
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
Ladies and gentlemen, the winner is Mr. Imran Binhar. And moving on, next group up is Kwan Chai and Hong Danai. On three. Left hand striking. One.
Yeah. 1, 2.
เรียกกลัวฟาวใช่ไหมเรียกกลัวฟาวใช่ไหม
That was a strike on the neck, ladies and gentlemen. Point. Mr. Pongdanai taking aim. 1, 2. Strong by both competitors.
สู้3,000 3,000
1, 2. Two.
สู้
1, 2.
ได้ปะเนี่ย
Two. Ooh. Ouch. Give him a big hand. Hitting hard and taking hits very well. Good job, gentlemen. This will be hard for the judges to score.
ปวดตา บอกแล้วปวดตา
And the winner is Mr. Pongdanai. There's Mr. Panaron.
ไอ้เหี้ยรอบแรกไปโดนท้ายทอยเขาก็เลยเสียคะแนนไปไม่งั้นนี่เท่ากันอยู่โอ้ยเหี้ย
เจ็บบวมจริงมันขึ้นมาเลยตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
เหมือนโดนต่อยตามเหมือนเดิมเลยโอ้ยเห็นกูโดนตบ3 ทีเป็นอย่างนี้ถ้าเห็นกูโดนต่อยร่วงไม่ชักเลยเหรอวะโอ้หนูต้องเคยกีฬาพวกนี้มีแพ้มีชนะใช้ชนะทุกรอบก็ไม่ได้
1, 2.
ไม่ได้พี่คือโนหนึ่ง
นี่ไง
พี่คือโนหนึ่ง
That was a shot on the neck.
ตายดิ ชั่วโมง เขาจะปล่อยให้ลงไปนอนเลย ใช่แล้วค่อยให้มันขึ้นเองไม่หัวก็ได้พื้นจริงๆมันต้องปล่อยให้ลงไม่ได้ติวกับเหมือนทีมงานผมไงมันไม่เหมือนกัน
Ladies and gentlemen, that's an effort of clubbing. All right, so there's going to be
โห ถ้าดอกแรกไม่ฟาวนี้ชนะเนี่ยพี่อะ
เพราะว่าพี่อะไรทำไมถึงฟาว
เข้านี่ไง
พี่กะไม่ถูกเหรอ
ครั้งแรกอะเรามันระยะมันไม่ได้ ตบ
one
มันโต๊ะใหม่ด้วยเปล่า
เลยไป
last
มันโต๊ะมันไม่เหมือนเดิมมันต่ำลงกว่าเดิม
slap.
ไอ้เหี้ยแต่ปากบวมเลย
แต่ดูข้างในดิขอดู
1, 2,
อ้าปาก
3.
ตรงนี้บวม
ไม่ฟันยางมันไอ้นี่ด้วยเปล่าไม่ถนัดด้วยไหมเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไอ้เรื่องตบโดนไม่โดนเราไม่ซ้อมเอง
Ladies.
โอ้โหเหี้ยดูดิ
ใช่อันตรงนี้มันเป็นรอยเห็นไหม
And we have a tie.
เส้น
And it's 1 point to right.
พอยัง
นี่ไงเส้น
เลิกตบยัง
กูเอาจนกูชนะคืนอ่ะโอ้โหลูกปากเลย
พี่เหมือนคนปากเบี้ยวไปข้างนึงเลยว่ะ
ฮ่า ไม่แตกได้ไง
One. Naeem here, he's a Muay Thai fighter. So both have plenty of experience.
วันนี้นะครับบังพี่ชายผม
ครับผม
เขาหัดผมมาเองกับมือ
Let's count this one down together.
นี่แฟนน้องแฟนน้อง
Are you ready? Main event.
เอาแล้วใช้ได้
One, two. Aim and one, two. Hitting a rock. Naeem, take an aim. One, two. And that's it, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, the winner, Naeem Binhar.
เรียบร้อย นี่มาตั้งไกลดูสองที นี่ครับประธานแก๊ง
This will begin in about 5 to 10 minutes. Thank you.
เป็นอยู่แล้ว อันนี้คือคนดังในวงการมวย street นะครับ ถ้า7-8 ปีที่ผ่านมาใครไม่รู้จักบางอิมก็แสดงว่าไม่ใช่เด็ก street พูดเลย
แล้วพี่รู้จักปะ
ไม่รู้จักใครวะไอ้พี่ไม่ใช่ รู้จักสิครับโอ้ บางอิมกับพี่อ่ะอายุอ่ะพอๆกัน
อืม
บางอิมเป็นน้องพี่อีกแต่ว่าพี่เรียกเขาพี่เพราะว่า เราชอบเขาอ่ะเรามาต่อยมวย street เพราะเขาเลยเราเห็นเขาก่อนไงแล้วเราก็อยากต่อยแบบเขาอยากบ้าแบบเขาเลยมาสมัครต่อยแล้วก็ได้รู้จักกันได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ยาวมาถึงทุกวันนี้
เออ
เนี่ยสังคม street ครับ นี่ความรู้สึก ขอถามความรู้สึกหน่อยครับความรู้สึกของบางวันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ตามคาดครับแต่เจ็บมือที่หมาย
สองทีลงเลย
มันแต่เจ็บมือสนุกครับมาร่วมใจมันได้นี่ตัวท็อปตัวท็อป
ตัวต่อไปเด็กปั้นเด็กปั้น
เอาเลยครับเอาเลยครับ
พัทยา
All right, everybody.
พัทยาค่ะคุณพี่
เขาห้ามถ่ายคลิปครับซอยเนี้ย
ไม่ถ่ายได้แล้วจะถ่าย
ไอ้เหี้ยเราทั้งซอย
<laughs> น้องเหยียบน้ำ เดินไปก่อน โหหอมอ่ะ
We have another action on the floor.
พี่ต้องร้องเพลงไอ้นี่ เพลงของมีอยู่ ตกหลุมรักสาวพัทยา
โอ้เหี้ยหน้าตกหลุมรักเลย
โอ้ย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 
เอาอะไรบ้างเราเซเว่น
ไม่เอา
ระวัง
ดูแล้ว โอ๊ย
ที่โรงแรมอะไรวะหรูหราจัดเลยจริง
เอายังโดดไม่เสร็จ <laughs> เจ๊ อะไรวะเจ๊กุ้งผักบุ้งลอยฟ้าวะอย่าให้ดู
กูก็ทำเป็นทำเสร็จแล้วโดดขึ้นมา
ที่ไอ้นั่นอะไอ้พวก SPD อะมาใช่ปะ ที่มันผ่านอยู่แล้วมันก็โยน โอ้วันไหนมาเที่ยวสักวันสองวันดิอยากมา
ได้จะมาหาอาจารย์เต้ยอยู่พัทยาเหนือพอดี
พี่จริงๆอ่ะมันคือพัทยาเว้ยแต่ทำไมคือแค่หัวกับท้ายอ่ะเขาเรียกเหนือกับใต้ เหมือนแบบบ้านเราอ่ะไปนิด้าบ้านเราคือเหนือใช่ปะนิด้าคือใต้
อืม
อันนั้นที่มันคืออันเดียวกัน
อืม
แต่แค่แบบว่ามันจะมีถนนเส้นใหญ่หลักๆอ่ะผ่าไงมันจะได้แบบว่าถ้าเกิดมาทางต้นพัทยาเหนือทีเดียวอย่างนี้ใช่ปะรถมันจะติด มันก็เลยแบ่งเป็นสามถนนใหญ่ สามอันจะได้ไม่ติดกัน
อะไรนะ
เอ้า
ยิงอยู่เมื่อกี้นี้
โอ้โห พูดตั้งนาน
อะไรไม่ติดกัน
รถอะรถจะได้ไม่ติดกัน
เอาอะไร
ไม่เอาอ่ะ
จบที่ครับ
อยากกินอะไรเปล่า
ตั้ง อยากได้ยินปากเลย
แต่ต้องไม่มาหน้าฝนนะหนาว
ไม่มา
เอ้า YouTube
อ๋อเจ็บมือ
YouTube
ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้
YouTube
ก็แพ้เป็นครั้งที่3ในชีวิต ไอ้ต่อยมากูแพ้กี่ครั้งวะเนี่ย
พี่บอกว่าพี่แพ้สองต่อยมาเท่าไหร่
ตอนเล่าอ่ะแพ้ครั้งเดียวเปล่า
ตอนเล่าอะครั้ง
ไอ้สอง
ไม่พี่เคยแพ้ครั้งหนึ่งแล้วพี่ก็มาต่อยตอนที่พาหนูไปดูครั้งแรกอีกรอบหนึ่ง
ที่โดนน็อกอ่ะ ไอ้นั่นแพ้คะแนน
<laughs>
ไอ้เหี้ย มันกำลังบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ไอ้คนที่มันจะร้องไห้คือคนนี้ครับผมมาโดนตบมันไม่อะไรหรอกมาปุ๊บเห็นหน้าไอ้คนนี้ หน้าแหย่จะร้องไห้เฉยเลยเห็นผมแพ้
ไม่ได้จะร้องไห้เสียดายตังค์3,000
โอ้โหไอ้เรื่องนั้นอันดับแรกอยู่แล้วแหละ มันก็จบแล้วไง ก็ให้เขาแก้มือไงเขาก็ชนะถูกแล้วจะได้แบบไม่ต้องมีใครแก้ใครไล่สัตว์ต่างคนต่างเคยชนะ แต่พี่เปาแกแรงขึ้นครับพี่เปาแกทำมาดี
ไม่เขาหมั่นไส้เขาบอกว่าไอ้นี่มึงจะมาชนะกูไม่ได้วันนี้กูจะชนะมึง
คนเรามันไม่แพ้ซ้ำแพ้ซ้อนหรอกเขาก็ต้องทำการบ้านมาเนี่ยถ้าเป็นเราแพ้มาแล้วเราก็ต้องทำหนักกว่าตอนเราชนะอยู่แล้ว แต่ดีพี่น้องกันเข้าใจยอมแพ้ยอมชนะ
ข้ามเลยเหรอ ขี่มอไซค์มาตายนะไปออกรถเลย ออกรถมาพัทยา
เดี๋ยว
เฮ้ยผู้ชายจับมือค่ะทุกคน นอนนี่ดีกว่าคืนนี้
ไม่หนาวจัด ดูเฉยๆถ้าฝรั่งเยอะเฉย
ไม่ ดูผ่านแอปอะมันจะเหลือ600อะไรอย่างเงี้ยที่นอนอะถูกมันไม่แพง
เนี่ย
เนี่ยส่งรถก็มี
ของพี่
เขาเรียกว่าอะไรวะที่อยู่ตรงไอ้
ซอยคาร์บอย
ไม่พัทยาใต้อะ มันจะเป็นทางซอยเลยที่มันเยอะกว่าเนี้ย แต่ว่าตอนนั้นอะหนูไปเดินใช่ไหมมันโควิดมันก็เลยปิดหมด เขาเรียกว่าอะไรวะที่มันอยู่ข้างไอ้ท้ายสุดเลยอะ อะไร Walking Street ป่ะ
เออ
เอออันนั้นแหละ
มันก็เป็นที่เที่ยวของพัทยาเหมือนกันที่นั่นนะ
ไม่แล้วหนูอ่ะอยากรู้มากว่ามันเป็นยังไงแต่หนูไปปุ๊บคือปิดหมดเลยเพราะโควิดแล้วหนูก็เออไอ้เหี้ยคุณลืมคิดไปว่ากูมาตอนช่วงนี้
อันเนี้ยพี่ติดตามช่อง เฟซคนหนึ่งอยู่นะ ที่เขาเป็นกระเทยอยู่เนี่ย
ใคร
ไม่รู้ไอ้ที่ มันชอบใช้คำว่าหนักหนักอ่ะ
นี่ไงคนนี้แหละ
ไอ้เที่ยเมื่อไหร่กูจะได้กลับบ้านเนี่ย ไม่เสร็จอีกวะ นี่เหรอ
นี่
ใช่ปะ ไอ้น้ำกูไปดู
ใช่ หลบฝนก่อน
รู้ป่ะ
จบคลิป วันนี้
กลับบ้าน
กลับบ้านนอน
กลับบ้านแบบสะบักสะบอม
พรุ่งนี้ไม่ไปเรียน
อยากจากคนนั้นเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
บ๊ายบาย
คันนี้ครบนะ
ครบครบครับ ครบแล้วอย่าเลิกนะ
โอเค
คืออะไรอ่ะ
กลับบ้าน
ไอ้สักขยา
หมด ไม่มีอะไรนะครับสำหรับวันนี้ อันนี้ชนะครับผู้ชนะ
นี่ดูหน้าดิ
ใครบอก
โฉมหน้าของผู้ชนะฮะ
แต่เละหน่อยชนะแต่เละจังเลย
นี่ผู้แพ้
ชนะจากหน้ากูเละจังไว้สัตว์